สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 5 เมษายน ราคาทองคำสปอตเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรแล้วหลังจากที่ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 2,300 ดอลลาร์แต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ ประกอบกับราคาทองคำในปีนี้ก็ปรับตัวขึ้นแล้ว 11% นะคะราคาทองแท่งในประเทศเราปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 18% นะคะอันนี้ส่งจากเงินบาทที่อ่อนค่าลง 7% ในปีนี้ นะคะ ประเด็นหลักสำหรับทองคำดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะคะหลักๆก็คือจากแรงเทขายทำกำไร ถึงแม้ว่าเมื่อวานเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่ว่าไม่ได้หนุนราคาทองคำนะคะ จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานของสหรัฐประกาศออกมาย่ำแย่นะคะคือเพิ่มขึ้น 9,000 รายเป็น 221,000 ราย สูงที่สุดในรอบ 2 เดือนแล้วก็มากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 213,000 ราย นะคะตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอาจจะเริ่มอ่อนแอลงเพราะว่ามีคนตกงานมาขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้น สำหรับกองทุน SPDR Gold Trust เข้ามาซื้อทองคำติดต่อกันเป็นวันที่ 3 เมื่อวานเข้ามาซื้อ 1.73 ตันค่ะ สำหรับคืนนี้พลาดไม่ได้นะคะช่วง 1 ทุ่มครึ่งติดตามตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ของสหรัฐเดือนมีนาคม ตลาดประเมินว่ารอบนี้จะเพิ่มขึ้น 212,000 รายนะคะหลังจากที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยออกมาแข็งแกร่งก็คือเพิ่มขึ้น 275,000 ตำแหน่งนะคะส่วนอัตราการว่างงานเดือนมีนาคมตลาดประเมินว่าจะทรงตัว 3.9% ค่าจ้าง7ต่อชั่วโมงเดือนมีนาคม ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะเร่งตัวสูงขึ้นนะคะเพิ่มขึ้น 0.3% นะคะตรงนี้อาจจะมีผลกับเงินเฟ้อได้ ตอนที่ประกาศตัวเลขการจ้างงานเดือนกุมภาพันธ์นะคะช่วงต้นเดือนที่แล้วเนี่ยออกมาแข็งแกร่งก็จริงนะคะแต่ว่า มีการปรับตัวเลขการจ้างงานเดือนมกราคมที่ก่อนหน้านั้นประกาศออกมา ดีมากก็คือออกมา 300,000 กว่าตำแหน่งก็ปรับลดลงเหลือ 200,000 ต้นๆนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานก็ดันพุ่งสูงขึ้น กลายเป็นว่าตอนนั้น ทำให้ทองขึ้นได้นะคะถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานจะออกมาแข็งแกร่งก็ตามนะคะ เดือนนี้อาจจะเหตุการณ์อาจจะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะคะตัวเลขการจ้างงานถ้าเกิดออกมาสูงเกินคาดก็ ทองก็อาจจะลง นะคะแต่ว่าแย่เกินคาดทองก็น่าจะขึ้นได้ต่อ ค่ะ ส่วนมีการแถลงของประธานเฟดสาขาริชมอนด์แล้วก็ผู้ว่าการเฟดโบแมนนะคะ ก็ดูเหมือนว่าการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดช่วงนี้ไม่ค่อยมีผลกับราคาทองคำนะคะสังเกตจาก การแถลงของประธานเฟดวันก่อนก็ตามนะคะ ที่ท่านก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าก็ยังไม่รีบลดดอกเบี้ยแต่ว่ายังไงปีนี้ลดดอกเบี้ยแน่นอนนะคะรอดูข้อมูล เงินเฟ้อก่อนข้อมูลเศรษฐกิจก่อน นะคะท่านอื่นก็คง พูดไม่ได้แตกต่างกันมากสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าระยะสั้นอาจจะปรับตัวลงได้ต่อจากแรงเทขายทำกำไร ในช่วงเช้านี้ยังเห็นแรงเทขายต่อเนื่องจากเมื่อคืนค่ะ หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 2,300 ดอลลาร์แล้วยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะแล้วก็ทองคำปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรทำให้เกิดแรงเทขายทำกำไรออกมาค่ะ ระยะสั้นให้แนวรับ 2,267 ดอลลาร์และ 2,260 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,280 ดอลลาร์และ 2,300 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองคำคืนนี้ก็คงผันผวนตามตัวเลขการจ้างงานหรือว่า Non-Farm Payroll เป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดออกมาแย่กว่าตลาดคาดการไว้ก็มีลุ้นว่าทองอาจจะฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดออกมาสูงกว่าตลาดคาดการไว้ทองก็ ลงได้ต่ออีกนะคะสำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานเฉียดเฉียด 40,000 แล้วนะคะแตะ 39,950 บาท ช่วงเย็น 39,850 บาทยังเพิ่มขึ้น 300 บาทค่ะ แนวรับ 39,500 บาท 39,400 บาทแนวต้าน 39,800 บาทและ 40,000 บาทถ้วนค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะทองแท่งถ้าเห็นทองเริ่มย่อๆมีแรงเทขายเราอาจจะขายทำกำไรไปก่อนช่วงนี้ก็ได้ค่ะหรือบางส่วนจะถือต่อไปยังได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลง สำหรับ Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,260 ดอลลาร์ cut loss 2,250 ดอลลาร์ Gold Online Future ซื้อ 2,290 ดอลลาร์ cut loss 2,280 ดอลลาร์เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะ Gold Future ถ้าเห็นเข้าใกล้ 2,300 ดอลลาร์ ก็เปิดฝั่งขายค่ะ Gold Online Future ปรับตัวขึ้น 2,330 ดอลลาร์เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะ บาททิศทางอ่อนค่าลงนะคะเมื่อวานอ่อนค่าลง11สตางค์36บาท70สตางค์ให้เห็นแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงก็ตามนะคะแต่ว่า ของไทยเราเองนะคะสัปดาห์หน้าก็มีการประชุมกนง.แบงก์ชาตินะคะแนวโน้มก็น่าจะลดดอกเบี้ย นะคะดอกเบี้ยตอนนี้เราต่างกับเขา 3% นะคะ คือไทยต่ำกว่าสหรัฐอเมริกา 3% ลดดอกเบี้ยอีกยิ่งต่างนะคะ เม็ดเงินก็คงไหลออกจากตลาดพันธบัตรนะคะ รวมทั้งตลาดหุ้นไทยเราเองนะคะ ตอนนี้ก็ยังดูเหมือนไม่ค่อยน่าสนใจอยู่ นะคะ ทิศทางเงินบาทแนวโน้มอ่อนค่าลงต่อนะคะ ระยะสั้นแนวรับ 36 บาท 50 สตางค์นะคะ แนวต้าน 36 บาท 80 สตางค์นะคะ มีโอกาส เฉียดเฉียด 37 บาทนะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้า ส่วน USD Future แนวรับ 36 บาท 30 สตางค์นะคะ แนวต้าน 36 บาท 60 สตางค์ค่ะ ฝั่งซื้อยังมีความได้เปรียบอยู่นะคะ อ่อนตัวลงมาเข้าซื้อได้สำหรับ USD Future ถ้าจะเป็นการซื้อเก็งกำไร นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ